ไปมาถึงโจทย์ใหญ่ที่สุดอาจารย์วิกฤตการเมืองครับผมถามเป็นคำถามแรกเริ่มต้นก่อนอาจารย์ประเมินว่านายกมีโอกาสรอดไหม
ทุกอย่างในการเมืองมีโอกาสหมดแต่ผมว่าโอกาสน้อย ดูด้วยเหตุและผลไม่ต้องใช้อารมณ์ ดูสถานการณ์ว่าถ้าเรามีอำนาจในการจะจัดแจงประเทศนะซึ่งมันไม่ง่ายนะเราจะเอาไงเพื่อให้เป็นผลดีที่สุดกับประเทศ ที่รัฐเชิงลึกเนี่ยเป็นรัฐเชิงลึกต้องเห็นประเทศเป็นหลัก เห็นกับเรื่องอื่นได้ต้องเป็นส่วนน้อยอาจจะมีความพยายามหาทาง หาทางช่วยบ้างแต่ผมคิดว่าในที่สุดเหตุผลจะพาไป สู่ทางออกที่เรียกว่าผ่าทางตันประเทศไทยเนี่ย มันถ้าอยู่อยู่ต่อเนี่ยจะผ่ายังไง
มองในมุมรัฐเชิงลึกการที่นายกอยู่ต่อนั่นคือจะนำไปสู่ทางตัน
ไปสู่ทางตันที่อันตราย กับทุกส่วนที่เกี่ยวประกอบร่างกันขึ้นและเชิงลึกอาจจะต้องต้องใช้เหตุและผลซึ่งผมคิดว่าแน่นอนครับมีแกนนำรัฐเชิงลึกกับมีแกนแกนร่วมรัฐเชิงลึกซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ภาคีแบบแบบเดียวหรือเป็นเอกเป็นเอกฉันท์แต่ว่ามันมีหลายภาคีที่ผมคิดว่าเกี่ยวข้องอยู่โดยไม่จำเป็นต้องคุยกันมันก็ต้องใช้เหตุและผลจุดดุลยภาพของประเทศอยู่ตรงไหนสถานการณ์อย่างนี้ที่มองอยู่ทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นเศรษฐกิจสังคมการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศปัญหาสารพัดทั้งหมดเนี่ย มันจะออกไปได้ยังไงถ้าถ้ายังอยู่ต่อผมไม่ได้แช่งนายก อุ๊งอิ๊งแล้วแล้วไม่มีอะไรที่คิดร้ายท่านนะผมดูตามเหตุและผลเนี่ยแล้วจะจะอยู่ได้ยังไงสถานการณ์อย่างนี้ลากไปก็จะยิ่งเสียหนักขึ้นในที่สุดรัฐเชิงลึกแม้จะสมมตินะอยากช่วยและหาทางช่วยอยู่ ก็จะจะช่วยยังไงอ่ะมันมันจะมันต้องไปถึงจุดหนึ่งที่ต้องปล่อยมือเพราะมิฉะนั้นมันเป็นอันตรายมาก กับรัฐ เชิงลึกด้วยแล้วก็รัฐแล้วก็รัฐทั้งมวลของเรานี่ทั้งหมดเนี่ยผมว่าไม่ง่ายนะ
ครับ
แต่และและการเมืองและเชิงลึกเนี่ยผมกำกับคิดว่าเป็นการเมืองที่ sophisticated มาก คือมีความ ละเมียดละไมลึกซึ้ง และการเมืองแบบแบบแบบระดับสูงส่งเนี่ยนะครับ ไม่ได้เล่นไพ่หน้าเดียวนะครับ ผมว่าต้องเล่นไพ่หลายหน้าเป็น และต้องคิดทั้งสั้นกลางยาว และต้องแสดง gesture gesture หมายความว่า แสดงอากัปกิริยากับกับฝ่ายต่างๆได้ทุกฝ่าย ผมจึงที่คิดว่าการตีความของเราบางทีเราตีจากแค่บางจุดเราไม่ได้ตีจากครบทุกจุด และทุกเวลาเปลี่ยนได้ ไม่ไม่ได้แปลว่าวันนี้คิดอย่างนี้พรุ่งนี้ไม่เปลี่ยนถ้าสถานการณ์เปลี่ยนเยอะก็ก็ไหลไปอีกทางได้เสมอฉะนั้น การที่เราคิดยึดมั่นถือมั่นโดยไม่ไม่กลิ้งไปตามพลวัตของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมว่าเป็นความพลาดในการมองเฉพาะจุดหรือมองไม่ดูภาพรวมหรือไม่กลิ้งตามพลวัตที่กำลังพาไป
แต่เอาเป็นว่าประเมินณวินาทีนี้ โอกาส น้อย
ผมว่าน้อย
ถ้าเราตั้งสมมติฐาน อย่างที่อาจารย์บอกว่าโอกาสรอดน้อยมันจะนำไปสู่ทางตันไหมอะไรจะเป็นการผ่าทางตันผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ครับอาจารย์
ผมก็จะมองจากหลายๆหลายๆเรื่องหลายๆมุม เก้าสิบสี่ปีประชาธิปไตยไทย ไม่เคยได้จังหวะจะนำการผ่าทางตันประชาธิปไตยไทยเก้าสิบสี่ปีตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าถึงวันนี้เท่าครั้งนี้ครั้งนี้เป็นโอกาสทองในการจะผ่าทางตันการเมืองไทยเพราะว่าที่ผ่านมามีโมเดลแค่สองโมเดล C สองตัวหนึ่ง cash politics ที่ผมเรียกการเมืองว่าด้วยใช้เงินเพื่อผ่านกระบวนการเลือกตั้ง ฟอกนักการเมืองที่ใช้เงินให้ได้อำนาจรัฐ ผมเรียก electioneering สร้างศัพท์ใหม่เลย electioneering ผ่าน cash คือเงินสดเงิน บ้านใหญ่จึงยังมีอิทธิพลพอประมาณแน่นอนผสมกระแสบ้างแต่กระแสไม่มีทางชนะเพราะกระสุนยังยังสำคัญฉะนั้น cash electioneering เป็นโมเดลที่หนึ่งผ่าน ผู้แทน
ซึ่งก็เคยใช้มาหลายครั้ง
ใช้มาตลอดและก็ล้มเหลวเกิดการเมืองที่ ที่อุบาทอ่ะการเมืองกับขละการเมืองคดโกงธุรกิจการเมืองมีการใช้ประโยชน์โดยการลงทุนที่ดูเหมือนเยอะนะสมมติหมื่นล้านหมื่นกว่าล้านในบางพรรคหลายพันล้านบางพรรคหลายร้อยล้านบางพรรค และ ไปไปถลุงงบประมาณแผ่นดิน สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านวันนี้เอาแค่มากี่เปอร์เซ็นต์มันก็เป็นการเมืองที่ลงทุนคุ้มค่าที่สุดอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีบรรจบหมดเลยทุกฝ่ายมาช่วยกันหมดเลย นักการเมืองทางการ ข้าราชการที่ร่วมมือ มาเฟียท้องถิ่น <laughs> ใช่ไหมครับโอ้โหทุกฝ่ายนักธุรกิจผูกต้องการอำนาจรัฐช่วยธุรกิจผูกขาดมันลงตัวหมดไอ้ C ที่หนึ่งเนี่ย cash politics การเมืองว่าด้วยเงินเนี่ยธนธนกิจการเมืองธนาธิปไตย การเมืองแบบนี้ มันมาถึงทางตันต้องผ่า ไม่ผ่าไม่มีโอกาสดีเท่าครั้งนี้ครั้งนี้มันมากเสียจนมันชัดๆแล้วว่าถ้าจะผ่าต้องผ่าตอนนี้ไม่ผ่าตอนนี้อนาคตไม่รู้จะมีโอกาสผ่าไหม สองการเมืองว่าด้วย coup politics C O U P coup การเมืองว่าด้วยการรัฐประหารยึด อำนาจ
ครับ
เพื่อเกลี่ยสถานการณ์ที่มันลุกลามมากเกินไปด้วยอาจจะเริ่มจากเจตนาดีก็ได้จำใจจำเป็นก็ได้แต่พอไปแล้ว ความเหมาะสมในการทำหน้าที่ไม่ได้เตรียมตัวมาเป็นเหตุที่ทำให้ประสบความล้มเหลวเป็นส่วนใหญ่ นะครับถ้าดูรวมๆเนี่ยเฉลี่ยเนี่ย ล้มเหลวทั้งสองโมเดลมันมีแค่สองโมเดลนี้ไปไปมามาไปนี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วผมไม่เชื่อว่าจะไปทางด้าน coup politics อีกเพราะไปไม่ได้ มันจะโดนกระหน่ำกันตายไม่มีใครยอมรับทั้งโลกมันยุ่งไปหมดเขาไม่ไปทางนี้ดังนั้นไม่มีอะไรเหมาะสมจะผ่าทางตันเท่าจังหวะนี้จังหวะนี้ถ้าไม่ผ่าไม่มีเก้าสิบสี่ปีไม่มีจังหวะดีเท่านี้ต้องผ่ารัฐเชิงลึกต้องเอาจริงเอาจังช่วยคิดอย่างสุขุมคัมภีรภาพว่าจะผ่าไม่ผ่าถ้าไม่ผ่าตอนนี้อนาคตอาจจะไม่มีโอกาสผ่า
คนไม่ยอมรับละ
เรื่องใหญ่จะมาข้างหน้าการเมืองอนาคตสิบปีข้างหน้า โอ้โหผมว่าไม่จืดนะครั้งนี้เป็นโอกาสทองจะไม่ผ่าได้ยังไง
วิธี